ทุกครั้งที่ผมรีวิว Android TV หรือว่ากล่อง Android TV เนี่ยเพื่อนๆก็จะสอบถามกันเข้ามาว่ากล่องรุ่นนี้รุ่นนั้นมันรองรับการแชร์หน้าจอมือถือเข้า Android TV แบบนี้หรือเปล่านะครับนายตึงหนืดบอกเลยครับว่าทุกรุ่นรองรับนะครับเดี๋ยววันนี้นายตึงหนืดจะมาแนะนำวิธีการแชร์หน้าจอมือถือของเราเข้าไปใน Android TV กล่อง Android TV นั่นเองนะครับแล้วให้สามารถเปิดใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆนะครับแล้วไปแสดงผลบนทีวีได้แบบนี้ง่ายๆเลยนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ หลักการสำคัญที่เราจะแชร์หน้าจอมือถือเข้าสู่ Android TV ของเรานะครับก็คือทั้งมือถือกับ Android TV เนี่ยต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi ชื่อเดียวกันนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากมือถือของเรากันก่อนเลยนะครับผมก็จะเข้าไปที่การตั้งค่าครับ พอเข้ามาในการตั้งค่าแล้วนะครับเราจะไปที่หัวข้อ Wi-Fi ครับ จากนั้นก็ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่บ้านของเราเลยนะครับตัวอย่างในที่นี้เนี่ย Wi-Fi ที่นายตึงหนืดเชื่อมต่อเป็น Wi-Fi ที่แชร์มาจากเน็ตซิมมือถือของอีกเครื่องหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่เพื่อนๆจะต้องมี Wi-Fi บ้านเท่านั้นนะครับใช้เน็ตมือถือก็สามารถทำได้นะครับเอาละครับเราทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่มือถือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูการเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ทีวีกันบ้างนะครับมาดูในส่วนของ Android TV นะครับเราก็ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi เลยครับก็คือไปที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่หัวข้อเครือข่ายและอินเทอร์เน็ตนะครับ จากนั้นก็เปิดทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ อย่างตรงนี้ก็จะเห็นว่า Android TV ของผมเนี่ยเชื่อมต่อ Wi-Fi ชื่อเดียวกับมือถือแล้วนะครับก็คือนายตึงนั่นเองนะครับ หลังจากที่มือถือของเราและก็ Android TV เนี่ยเชื่อมต่อ Wi-Fi เสาเดียวกันแล้วนะครับให้เรากลับออกมาที่การตั้งค่าของมือถือนะครับซึ่งในที่นี้เนี่ยนายตึงหนือจะยกตัวอย่างเป็นมือถือ Oppo ที่เป็นเวอร์ชัน Android สิบสาม นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆใช้มือถือ Android แบรนด์อื่นๆเนี่ยขั้นตอนก็จะคล้ายๆกันครับอย่างในมือถือ Oppo ให้เราเข้ามาที่การตั้งค่านะครับแล้วไปที่หัวข้อการเชื่อมต่อและการแชร์นะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับให้เราไปที่เมนูการแคสหน้าจอนะครับ พอเข้ามาในเมนูการแคสหน้าจอแล้วนะครับให้เรากดที่หัวข้อค้นหาอุปกรณ์แสดงผลนะครับ จากนั้นรอสักครู่นะครับทางตัวมือถือเนี่ยจะทำการค้นหาตัวอุปกรณ์นะครับอย่างตรงนี้ก็จะเจอแล้วนะครับก็คือ MacPay นั่นเองนะครับซึ่งชื่อ MacPay ตัวนี้เนี่ยเป็นกล่อง Android Box ของผมที่ต่อเข้ากับทีวีเครื่องนี้นะครับพอเราเจอแล้วเราก็เลือกเข้าไปเลยครับ ซึ่งในกรณีที่เพื่อนๆเชื่อมต่อครั้งแรกนะครับมันจะมีเมนู Pop up เด้งขึ้นมาเพื่อขออนุญาตเข้าถึงส่วนต่างๆให้เพื่อนๆอนุญาตให้หมดเลยนะครับและสุดท้ายเนี่ยมันจะมี Pop up เริ่มการแคสหน้าจอนะครับตรงนี้ให้เรากดที่ปุ่มเริ่มเลย และเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เห็นไหมครับว่าหน้าจอมือถือของเราเนี่ยไปแสดงผลบน Android TV แล้วนั่นเองนะครับ ไม่ว่าเราจะขยับไปหน้าไหนนะครับ ใช้แอปพลิเคชันอะไรเนี่ย มันก็จะเปิดทำงานตามเราหมดเลยครับ ซึ่งการแคสหน้าจอแบบนี้เนี่ยมันใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆที่จะเปิดคลิปวิดีโอนะครับขึ้นไปบนหน้าจอทีวีนะครับเพื่อเป็นการเล่นเพลงเล่นสื่อต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นคุณครูหรือว่าคนที่ present งานนะครับที่ต้องการเปิดสื่อเข้าไปในทีวี Android TV ของเราจากมือถือนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับการแชร์หน้าจอมือถือของเราเข้าสู่ Android TV นะครับและสุดท้ายนะครับถ้าเราต้องการหยุดการแชร์หน้าจอมือถือไปที่ Android TV นะครับก็ง่ายๆเลยให้เราปัดแถบด้านบนนะครับมันจะมีสถานะแคสอยู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปเลยครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับจะเห็นว่ามันมีเมนูหยุดการแคสหน้าจอนะครับกดเข้าไปเลย เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนั่นเองนะครับนายตึ๋งหนืดหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้นายตึ๋งหนืดฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึ๋งหนืดด้วยนะครับและฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ